สวัสดีค่ะ ก็พามาดูน้ำนะคะ ตอนนี้ปออยู่บริเวณทาง อ่า ทางจะไปท่ามะนาวนะคะ ตรงข้างศาล ข้างศาลแม่ย่านางนะคะ อันนี้ซอยที่จะออกไปท่ามะนาวนะคะ ตอนนี้คือน้ำท่วมแล้วนะคะ น้ำท่วมเยอะมาก อันนี้เป็นน้ำที่ไหลมาจากข้างบนนะคะ ตอนนี้แรงมากเลยค่ะ ซึ่งปอเองก็ไม่สามารถที่จะเดินทวนกระแสน้ำไปได้อีกแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำสูงนะคะ ตอนนี้ยืนอยู่ก็เลยเข่าขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ น้ำไหลแรงมากเลยค่ะ ก็ไม่ใช่ครั้งแรกของปากช่องนะคะ อันนี้ก็ในรอบสิบปีนะคะ สิบปีที่แล้วเคยท่วม ฝั่งโน้นก็น้ำท่วม ท่วมห้องนะคะ ก็ทุกคนกำลังเอากระสอบทรายกั้นนะคะ ตอนนี้ก็คือน้ำเข้าบ้านไปหมดแล้วนะคะ น่าสงสารนะคะ ของในห้องลอยล่องลอยเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นมวลน้ำมหาศาลเลยนะคะ อันนี้ปอยืนอยู่ข้างๆ ข้างๆคลอง คลองลำตะคลองนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงที่เป็นเวิ้งขาวๆนั่นคือคลองนะคะ ที่น้ำไหลแรงๆนะคะ ตรงนั้น อันนี้น้ำมันเอ่อขึ้นจากคลองนะคะ ดูค่ะแรงมากเลย ตอนนี้ปอก็ยืนอยู่กลาง กลางน้ำเลย ก็กลัวเหมือนกันค่ะ กลัวว่าจะไหลไปกับน้ำนะคะ แต่ก็อยากได้ภาพสวยๆก็เลยออกมานะคะ บ้านตัวเองก็ ตอนนี้ก็อยู่ข้างกำแพงนะคะ ถ้ากำ กำแพงถล่มก็คือน้ำมวลสารเยอะๆอย่างเงี้ยก็คือเข้าบ้านแน่นอนเลยค่ะ แต่ตอนนี้คือกำแพงช่วยไว้อยู่ค่ะ กำแพงช่วยไว้ค่ะ ก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็โชคดีไปนะคะ แต่ว่าบริเวณบ้านก็ท่วมหมดแล้วนะคะ รอบๆบ้าน แต่โชคดีที่บ้านเรายังไม่ท่วมนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นมวลน้ำเยอะแยะเลย ค่ะ ก็ขอจบ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูตรงที่มันไหลมาแรงๆ ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่านะคะ เพราะกลัวจะไปกับกระแสน้ำ เดี๋ยวนะคะ ก็กำลังพาเดินไปนะคะ แรงมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นถนนนะคะ เป็นซอยเทศบาลสามเก้าแยกขวานะคะ สามเก้าสี่แยกขวานะคะ นี่ไปไม่ได้แล้วน้ำแรงมากเลยค่ะ โอ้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 ยไม่เอาแล้ว โอ้โห ไหลแรงนะคะ ถ้าเป็นภาพนิ่งจะรู้ว่าน้ำแรงมาก ตอนนี้รู้สึกเย็นๆนะคะ เหมือนจะเป็นตะคริวหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ก็ขอให้ อ่า ทุกพื้นที่ในปากช่องนะคะ ทุกคนปลอดภัยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ